ครับ สวัสดีครับ ผมนายกฤษฎากร ดุนิมัติครับระดับชั้นปวสหนึ่งทับสองครับ แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวผลการฝึกงานของผมนะครับ ที่ได้ไปฝึกงานในระยะสองเดือนที่ผ่านมานะครับ โดยโดยสถานประกอบการที่ผมได้ไปฝึกงานเนี่ย ก็คือบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจังหวัดกระบี่นะครับ ที่ตั้งสถานประกอบการก็เลขที่สามสี่หกนะครับ ถนนอุตรกิจ ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองกระบี่นะครับ ผู้ดูแลการฝึกงานของผมเนี่ย จะเป็นเขาชื่อว่านายนายชัยวิชิตนะครับ หรือว่าพี่ชัยนั่นเองครับ ตำแหน่งงานของเขาคือช่างโทรคมนาคมนะครับ แล้วก็นายโกศลรัตนสว่างวงศ์นะครับ ตำแหน่งที่ผมได้รับหน้าที่ให้ตำแหน่งที่ผมได้รับหน้าที่ให้ทำนะครับ ก็คือช่างโทรคมนาคมนะครับ งานที่ผู้ดูแลได้รับมอบหมายให้ผมได้ทำนะครับ หลักๆเลยก็จะมีแค่สี่อย่างนะครับ คือวัดระยะทางจุดขาดของสายไฟเบอร์ออปติกด้วยเครื่อง โอ ที ดี อาร์ นะครับ โดย โดยจะทำเมื่อเช็คระยะสายขาดของสายไฟเบอร์ออปติกของลูกค้านะครับ ว่าขาดอยู่ประมาณไหน สัญญาณหายอยู่ประมาณไหนนะครับ วัดเพื่อจะไปหาจุดเพื่อเชื่อมต่อตัดต่อเชื่อมสายด้วยวิธีการ splice นะครับ แล้วก็หลักที่สองเนี่ย คือการเปลี่ยนอุปกรณ์ให้กับลูกค้านะครับ เราจะทำต่อเมื่ออุปกรณ์ของลูกค้านั้นเสียหายชำรุด เก่า เก่าเสื่อมสภาพนะครับ เราจึงทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ให้กับลูกค้านะครับ สามก็คือการ config router อินเทอร์เน็ตนะครับ จะทำต่อเมื่อเราเปลี่ยนอุปกรณ์เราเตอร์ให้กับลูกค้านะครับ หรือว่าเราเตอร์ของลูกค้านั้นคืนค่ากลับเป็นค่า default นะครับ เราจึงต้อง config ให้กลับเป็นค่าที่ใช้งานได้แบบ จี ยู ไอ นะครับ ส่วน สี่ การ splice สายไฟเบอร์ออปติกที่ขาดชำรุดนะครับ เราจะทำเมื่อสายของลูกค้านั้นขาดชำรุดนะครับ เราก็ต้องยิงจากเครื่อง โอ ที ดี อาร์ จากข้อที่หนึ่งครับ ยิงเพื่อวัดระยะสายและดูสายนะครับ ว่ามีรอยขาดหรือไม่ เราก็ต้องไปตัดตรงณจุดนั้นนะครับ ตามระยะทางที่เครื่อง โอ ที ดี อาร์ ได้บอกนะครับ และเราก็ตัดสายลงมานะครับ เพื่อจะมาปอกสายไฟเบอร์ออปที่ต่อเข้ากันด้วยเครื่อง splice นะครับ ส่วนอุปสรรคในการทำงานของผมเนี่ย จะมีอยู่สองอย่างนะครับ คือเมารถนะครับ เมารถ วิธีการแก้ปัญหาของผมก็คือกินยาแก้เมารถนะครับ แต่ก็ง่วงแทนนะครับ สอง กำลังกายไม่เพียงพอนะครับ เนื่องจาก งานบางอย่างต้องใช้แรงนะครับ อย่างเช่นยกบันไดขึ้นไป ตรงเสาไฟฟ้านะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปดู mark link สายอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าผมไม่สามารถทำได้เนื่องจากกำลังกายไม่เพียงพอนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะเสนอคนที่สนใจที่จะไปฝึกงานที่นี่หรือว่า สนใจจะฝึกงานที่นี่นะครับ ก็ คือศึกษาเตรียมพร้อมเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทำงานในหน้าที่ช่างโทรคมนาคมนะครับ เช่นเครื่องการใช้เครื่อง โอ ที ดี อาร์ การ การใช้เครื่อง splice สายไฟเบอร์ออปติก การปอกสายไฟเบอร์ออปติก ในเบื้องต้นนะครับ ใน YouTube ใน Google นะครับ มีแน่นอนครับ ผมไปดูมาแล้วครับ รับรองว่าช่วยได้แน่นอนครับ ขอบคุณที่รับชมการนำเสนอครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
อ่า